สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้เราจะมาสปอยหนังที่มีชื่อเรื่องว่า Dead Poets Society ครูครับ เราจะสู้เพื่อฝัน จะเป็นยังไงไปรับชมกันเลยครับ DeadPoetsSociety หนังในปี 1989 ที่ได้ผู้กำกับอย่างปีเตอร์เวียร์มากำกับ และนักแสดงนำอย่างโรบินวิลเลียม โรเบิร์ต ชอนเลโอนาร์ด และอีธานฮอคมาร่วมแสดงด้วย หนังที่เกี่ยวกับคุณครูสอนภาษาอังกฤษและลูกศิษย์ของเขา ที่พร้อมจะอุทิศชีวิตเพื่อความต้องการที่จะไปให้ถึงฝัน และต้องอยู่ในกรอบของพ่อแม่ที่ตั้งความหวังไว้ว่าลูกๆ ของพวกเขานั้นจะต้องเติบโตในแบบที่พวกเขาต้องการ คุณเคยประสบปัญหากับการดูหนังและติดโฆษณารบกวนหรือไม่ เราขอเสนอเว็บ donung- ฟรี เว็บดูหนังขีดฟรีไม่มีโฆษณา ฉากได้เริ่มต้นมาที่โรงเรียนที่มีชื่อเสียงและมีหลักการ 4 ข้อคือ จารีต เกียรติ วินัย และความเป็นเลิศ เด็กนักเรียนชายหลายคนได้ย้ายของเข้ามาอยู่ในหอ เนื่องจากเป็นโรงเรียนประจำ นักเรียนชายที่ดูโดดเด่นไปซะทุกอย่าง ทั้งหน้าตา การเรียนและนิสัย เขามีชื่อว่า นิว เพอร์รี่ เขาได้ทอดเอนเดอร์สันมาเป็นเพื่อนร่วมห้องนอนของเขา และในระหว่างที่นิวและเพื่อนๆของเขากำลังคุยเล่นกันอยู่นั้น จู่ๆพ่อของเขาก็ได้เข้ามาและได้บังคับให้เขาถอนตัวจากการทำหนังสือโรงเรียนซะ และหันมาตั้งใจเรียนดีกว่า ด้านนิวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่พอใจ แต่พ่อของเขากลับไม่ฟังและได้พูดว่า เธอต้องทำตามที่พ่อสั่งทุกอย่างเพื่ออนาคตที่ดีก่อนจะเดินจากไป เพื่อนของนิวก็ได้เดินออกมาและบอกว่าทำไมนายถึงไม่ทำตามใจของตัวเองล่ะ ในวันแรกของการเรียนนั้น ก็ดูเหมือนว่าทุกคนจะต้องเผชิญกับแผนการเรียนที่หนักหนาสาหัสซะแล้ว แต่เมื่อพวกเขาได้เรียนวิชาอังกฤษของอาจารย์จอห์นคีตติ้ง ก็พบว่าคุณครูคนนี้มีรูปแบบการสอนที่ไม่เหมือนครูคนอื่น เขาพานักเรียนออกมาเรียนนอกชั้นเรียนเพื่อมาดูรูปถ่ายศิษย์เก่าของโรงเรียน พร้อมกับพูดข้อคิดการใช้ชีวิตให้พวกนักเรียนได้ฟัง คาบต่อมา ครูคีตติ้งก็ได้อ่านกวีที่ไร้สีสันที่เกี่ยวกับการใช้หลักเกณฑ์ในการให้คะแนนให้นักเรียนฟัง ซึ่งเขาคิดว่ามันเหลวไหลและไม่มีประโยชน์ จึงสั่งให้นักเรียนฉีกกระดาษหลายๆหน้าที่มันเหลวไหลออกไป และมันก็สร้างความประหลาดใจให้กับนักเรียนหลายๆคนรวมถึงครูคนอื่นด้วย ครูคิตติ้งก็ได้บอกพวกนักเรียนอีกว่าไม่ว่าใครจะบอกอะไรเธอความคิดคนเรานั้นอาจจะเปลี่ยนโลกได้ จากนั้นเวลาเที่ยงพวกนักเรียนชายก็ได้ไปค้นรูปศิษย์เก่าจนเจอรูปของครูคิตติ้งและก็พบว่าครูคิตติ้งนั้นเคยตั้งชมรมกวีไร้ชีพทำให้พวกนักเรียนได้แรงบันดาลใจและตัดสินใจที่จะตั้งชมรมกวีไร้ชีพอีกครั้งอย่างลับๆเพื่อค้นหาตัวตนที่แท้จริงของพวกเขา พวกเขาเตรียมตัวหนีออกจากหอพักในตอนกลางคืนเพื่อเข้าไปในถ้ำและต่างก็อ่านบทกวีให้คนในกลุ่มฟัง เช้าวันต่อมาในคาบครูคิตติ้ง เขาก็ได้บอกให้พวกนักเรียนยืนบนโต๊ะเพื่อที่จะสอนพวกเขาว่าพวกเขานั้นควรมองโลกในมุมมองที่แตกต่างกันออกไป โดยเขาได้ยกตัวอย่างบทกวีที่ว่าจักรวาลนั้นกว้างใหญ่กว่าทัศนคติของเราที่มีต่อมัน การสอนของครูคิตติ้งนั้นทำให้นักเรียนหลายๆคนได้ทำความรู้จักกับตัวเองจนรู้ว่าพวกเขานั้นอยากทำอะไร ด้านนิวที่มีพ่อที่เข้มงวดมากๆเขาตั้งใจที่จะเป็นนักแสดงและก็ได้มีละครที่เขานั้นตั้งใจจะไปสมัครโดยไม่สนใจว่าพ่อของเขานั้นจะเห็นด้วยหรือไม่ ด้านทอดเพื่อนร่วมห้องของเขาก็ได้ห้ามเขาเอาไว้เพราะกลัวว่านิวจะมีปัญหากับพ่อของเขา แต่ว่านิวก็ไม่ฟังและดูท่าเขาจะเอาจริงเอาจังกับเรื่องนี้มากซะด้วยนิวก็ได้ถามทอดแล้วว่าวันนี้นายจะไปชมรมไหม ทอดก็ดูไม่มั่นใจ นิวจึงถามไปว่าคำพูดของครูคิตติ้งไม่มีความหมายอะไรกับนายเลยหรอ นายควรจะมีแรงบันดาลใจอะไรบ้างนายเป็นสมาชิกของชมรมนะ ทอดที่ได้ยินก็ถามกลับไปว่า นายจะไล่ฉันออกจากชมรมหรอ นิวก็ได้ตอบไปว่าฉันอยากให้นายอยู่เพื่อนายจะมีแรงบันดาลใจในการทำอะไรบ้าง ทอดก็ได้ตอบกลับไปว่าฉันไม่เหมือนนายนะพูดไปก็มีแต่คนเชื่อและฉันก็ไม่อยากฝืนที่จะทำอะไรที่ไม่ชอบอย่ามายุ่งกับฉัน นิวได้ยินก็ยิ้มและแอบขโมยกระดาษของทอดไปอ่านแล้วก็พบว่าทอดนั้นชอบเขียนกวีและเขาก็ได้ตะโกนจนเพื่อนๆข้างห้องออกมาเตือนแล้ววิ่งไล่กันอย่างสนุกสนาน ผ่านไปหลายวัน ในที่สุดนิวก็ได้รับเลือกให้แสดงในบทละครเขาดูดีมากเที่ยวไล่บอกเพื่อนตามห้องต่างๆด้านทอดในที่สุดเขาก็เริ่มค้นพบตัวเองเช่นกันหลังจากที่เขานั้นมีปัญหาในการเขียนบทกวี ในที่สุดเขาก็เริ่มนึกถึงกับความสามารถที่เขามี เมื่อครูคิตติ้งได้พาเขาเข้าสู่โลกวรรณกรรมและสามารถคิดโดยไม่มีกรอบล้อมรอบ ด้านดาวตันหนึ่งในบรรดาชมรมและลูกศิษย์ของคิตติ้ง ได้บอกเพื่อนๆของเขาว่าเขาได้แพร่บทความและลงชื่อด้วยชมรมบทกวีไร้ชีพและสนับสนุนให้โรงเรียนของพวกเขานั้นรับผู้หญิงเข้ามาเรียนด้วยโดยที่บทความนั้นได้สื่อว่านักเรียนชายจะมีความสุขมากขึ้นจากผู้หญิงที่เข้ามาเรียนด้วยแต่ว่าเพื่อนๆของเขากลับไม่เห็นด้วยเนื่องจากความคิดของเขานั้นมันนอกกรอบเกินไป และพวกเขาอาจจะมีปัญหาที่หลังได้ เช้าวันต่อมาพวกอาจารย์ก็ได้เรียกประชุมและพูดถึงบทความของดาวตันว่ามันไม่สมควร ครูใหญ่ก็ได้พูดประกาศว่าให้แสดงตัวขึ้นมาเดี๋ยวนี้ว่าใครเป็นคนทำแต่จู่ๆก็มีเสียงโทรศัพท์ดังขึ้น ดาวตันก็ได้ลุกขึ้นและรับโทรศัพท์ที่ถืออยู่พร้อมพูดอย่างปั่นประสาทว่าจากพระเจ้าพระองค์บอกว่าเราน่าจะรับนักเรียนหญิงทำให้ทุกคนในห้องประชุมนั้นหัวเราะไปตามๆกัน แต่ทว่าคนในชมรมกลับไม่พอใจเพราะพวกเขานั้นอาจจะโดนปัญหาตามมาได้ จากนั้นดาวตันโดนครูใหญ่เรียกไปคุยที่ห้องพร้อมกับทำโทษเขาโดยการใช้ไม้ตีเขาแถมยังสอบสวนเขาอีกว่าใครเป็นคนเริ่มความคิดนี้ดาวตันก็ได้สารภาพว่าเขาทำคนเดียวพร้อมกับบอกว่าชื่อของข้าคือโนวันด้า เพื่อนของเขาที่ได้ยินก็ดีใจที่เขานั้นไม่ขายเพื่อนให้กับอาจารย์และรับโทษไปคนเดียวด้านครูคิตติ้งก็ถูกครูใหญ่เรียกไปตำหนิเรื่องการสอนนอกรูปแบบของเขาและชักจูงเด็กๆที่ไม่สามารถคิดเองได้คิตติ้งก็ได้ตอบกลับไปว่าหัวใจของการศึกษาคือการสอนให้มีความคิดเป็นของตัวเอง ครูใหญ่ที่ได้ยินก็ไม่พอใจและบอกว่าให้นึกถึงประเพณีและวินัยหน้าที่ของคุณคือสอนให้เขาเข้ามหาวิทยาลัยแล้วเดินจากไป ด้านของนิวที่ได้ไปที่โรงละครเพื่อซ้อมการแสดงเมื่อเขากลับมาถึงหอก็พบว่าพ่อของเขานั้นรออยู่ที่ห้องและรู้ความจริงทุกอย่างหมดแล้วเกี่ยวกับการแสดงของเขา พร้อมกับถามว่าใครเป็นคนยุให้เล่นครูคิตติ้งใช่ไหมนิวก็รีบตอบไปว่าไม่มีใครยุเขาทั้งนั้นพ่อของนิวก็ได้บอกว่าพรุ่งนี้ไปลาออกจากการแสดงซะ แต่นิวก็ไม่ยอมและยืนยันที่จะเล่นให้ได้เพราะพรุ่งนี้ก็ถึงการแสดงแล้วนิวจึงตัดสินใจที่จะไปปรึกษาครูคิตติ้งเรื่องที่พ่อของเขานั้นไม่ยอมให้เขาไปแสดงคิตติ้งก็ได้ถามเขาไปว่าเธอลองพูดกับเขาไหมว่าเธอรักการแสดง แล้วเธอเคยแสดงให้เขาเห็นบ้างไหม นิวก็ได้บอกว่าผมไม่กล้าที่จะพูดออกไปพร้อมกับบอกว่าพ่อของผมนั้นไม่เคยรับฟังผมเลยและวางแผนทุกๆอย่างให้ผมโดยไม่ถามผมเลยว่าผมต้องการมันไหม ครูคิตติ้งจึงตอบไปว่าเธอลองพูดกับพ่อของเธอก่อนพรุ่งนี้สิ วันต่อมาคิตติ้งก็ได้เข้ามาถามนิวว่าเขาได้คุยกับพ่อแล้วหรือยังด้านนิวที่ไม่ได้คุยกับพ่อก็ได้โกหกคิตติ้งไปว่าคุยแล้วครับพ่ออนุญาตถึงแม้จะไม่ชอบใจแต่เขาก็ยอมให้เล่นด้านคิตติ้งก็ดูดีใจที่ในที่สุดนิวก็จะได้ทำตามความฝันของเขาสักที ในคืนการแสดงเพื่อนของนิวก็ได้เตรียมตัวเพื่อจะไปดูนิวที่แสดงที่โรงละคร นิวได้แสดงเป็นตัวเอก และเขาก็แสดงได้ดีมากๆเพื่อทำให้พ่อของเขาที่มาดูและเห็นว่าเขานั้นชื่นชอบการแสดงมากขนาดไหนแต่ดูเหมือนว่าพ่อของเขาจะไม่พอใจที่นิวขัดขืนและไม่ฟังคำสั่ง เมื่องานแสดงจบลงพ่อของนิวก็ได้พาเขากลับไปแบบโมโห และได้บอกคิตติ้งว่าอยู่ห่างๆกับนิวซะ เมื่อถึงบ้านพ่อของนิวก็ได้บอกว่าจะพาเขาไปที่โรงเรียนเพื่อทำการลาออกและไปเข้าโรงเรียนนายร้อยเพื่อเข้ามหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดไปเป็นหมอนิวที่ได้ยินอย่างนั้นก็ไม่พอใจ และเสียใจที่เขานั้นไม่สามารถเลือกทางเดินชีวิตด้วยตนเองได้ เขาจึงได้ตัดสินใจที่จะจบชีวิตตัวเอง ด้านเพื่อนๆของนิวที่ได้รู้เรื่องก็เสียใจเป็นอย่างมาก โดยเฉพาะทอด เขาสติแตกที่ได้รู้ว่าเพื่อนรักของเขานั้นเสียชีวิตไปแล้ว ด้านครูคิตติ้งก็ดูเหมือนจะรู้สึกผิดกับสิ่งที่เกิดขึ้นเพราะว่าเขานั้นเป็นคนสอนให้นักเรียนมีความคิดเป็นของตัวเองทำให้ขัดกับความตั้งใจของพ่อและแม่ การตายของนิวนั้นครูใหญ่ก็ได้สอบสวนเพื่อหาสาเหตุนี้ทำให้เขานั้นรู้ว่าพวกนักเรียนได้แอบตั้งชมรมลับๆขึ้นมา พวกเขาได้เรียกสมาชิกทุกคนไปสอบสวนอย่างละเอียดทำให้พวกเขาทุกคนยกเว้นทอดต้องพูดความจริงออกมาและเซ็นใบสารภาพกล่าวหาไปที่ครูคิตติ้งว่าเป็นต้นเหตุที่ทำให้เด็กๆตั้งชมรมนี้ขึ้นมาและชักจูงให้นิวคิดผิดจนทำให้เขานั้นเสียชีวิต เหตุการณ์นี้ทำให้ครูคิตติ้งนั้นโดนไล่ออกและคนที่มาสอนวิชาภาษาอังกฤษแทนนั่นก็คือครูใหญ่โนแลนนั่นเองระหว่างที่พวกเขากำลังเรียนอยู่นั้นครูคิตติ้งก็ได้เข้ามาที่ห้องเพื่อมาเก็บของ เมื่อครูคิตติ้งกำลังจะเดินออกไปนั้นทอดก็ได้รีบลุกขึ้นยืนบนโต๊ะและพูดว่า โอ้กัปตัน ไม่กัปตัน ตามที่คีตติ้งเคยพูดว่าให้เรียกเขาแบบนั้น เมื่อครูใหญ่เห็นก็โมโหและขู่ว่าทอดนั้นจะถูกไล่ออกถ้าเขายังไม่นั่งลง แต่ทว่ากลับมีนักเรียนหลายคนลุกขึ้นยืนบนโต๊ะมาทีละคนทีละคน ครูคิตติ้งที่ได้เห็นก็ส่งสายตาอันอบอุ่นให้พวกเขาทุกคน และได้รู้ว่าสิ่งที่เขาสอนไปนั้นได้เข้าไปอยู่ในใจของลูกศิษย์แล้ว เขาจึงกล่าวขอบคุณทั้งน้ำตาและเดินจากไป และหนังก็จบลงครับ สรุปแล้ว หนังได้แสดงให้เห็นถึงความสำคัญของวันเวลา ว่าเราควรทำในสิ่งที่เราต้องการและไม่ควรเดือดร้อนใคร เพราะอดีตไม่สามารถกลับมาแก้ไขได้ และถ้าหากเรามองย้อนมาจากปัจจุบัน ความคิดเสียดายก็จะไม่เกิดขึ้นถ้าหากเราลงมือทำครับ เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับ หากใครรับชมผ่านทาง Facebook ฝากกดไลค์ กดแชร์ หากใครรับชมผ่านทาง YouTube ฝากกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้พวกเรา O2 Studio ด้วยนะครับ ดูหนังเต็มเรื่องได้ที่คอมเมนต์ด้านล่าง